เอาละครับกลับมาในช่วงที่2แบบนี้โอ้โฮน้องใบตอง
ใช่แล้วค่ะ
นี่เต้นวอร์มอะไร
<laughs> ทำไม เต้นวอร์มร่างกายวอร์มท้องวอร์มอะไรอย่างนี้ให้มันหิว
เพราะว่าในช่วงนี้
อาหารการกินมาเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปช่วงที่ผ่านมานะคะว่าคุณผู้ชมถ้าท่องสูตรคูณได้นะได้รับส่วนลดเลยจากร้านอาหารแห่งนี้ในจังหวัดชัยนาท
<chuckles> ครับ อือฮึ น้องใบตองท่องได้ไหม
ได้
เอาแม่ที่
ท่องได้
ยากที่สุดเลยแม่ 2
แม่ 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8
<laughs> อะซื้อเวลาไปท่องเองที่บ้านเลยนะ
<laughs> ทำไมนะวันนี้คุณมีมุกอะไรมาขายนะ
<chuckles> ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
เอออย่าเลย <laughs> ครับ
โอเคได้อย่างนั้นไปดูกันเลยว่าทำไมถึงต้องท่องสูตรคูณให้ได้ค่ะ
ครับ
12 12 2 24 2 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 2 8 12 8 96 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
12 12 12 12 เป็น144ท่องจบพอดีแม่12 นะคะ
แม่นมาก
ไม่ต้องงงไปค่ะที่ท่องอยู่นี้แหละเป็นลูกค้าของทางร้านสมโภชน์ครบโหลนะคะที่ต้องท่องแบบนี้เขาบอกว่าถ้าท่องสูตรคูณแม่12ครบจบจะได้รับส่วนลดถึง 10% เลยทีเดียวเป็นยังไงล่ะโอ้โห
โอ้ ไม่ต้องมีบัตร
ไม่ต้องค่ะและคุณพี่คนเมื่อสักครู่นี้เอาไปเลยส่วนลด
สมาชิกเลยใช่ไหม
10% ถูกต้องแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับที่มาของชื่อร้านสมโภชน์ครบโหลกันก่อนนะคะจากคุณพี่ธีรชัยตรีอเนกพินิจเจ้าของร้านค่ะเขาบอกว่าชื่อร้านคำว่าสมโภชน์นั้นแยกออกเป็นคำๆก็คือคำว่าสมมาจากคำว่าเหมาะสม
10% ครับ อา อะฮะ
ส่วนคำว่าโภชน์มาจากคำว่าโภชนารวมๆกันก็คือการทำโภชนาที่เหมาะสมสำหรับลูกค้าที่มาร้านเอ๊ะทำไมดูยาว
มันรวมกันแล้วมันความหมายมันยาวขนาดนี้เลยเหรอครับ
ความหมายดีความหมายดีนะคะซึ่งเมนูอาหารทุกอย่างล้วนทำมาจากวัตถุดิบที่ดีที่สะอาดมีเมนูหลากหลายมาให้เลือกกันด้วยนะคะ
อา ครับ
นี่เห็นเมนูไหมคำแนะนำสำหรับผู้บริโภคด้วย
<chuckles>
แต่ที่เป็นทีเด็ดที่ลูกค้าทุกคนต่างพากันฉงนก็คือทำไมต้องมีคำว่าครบโหลขึ้นมานะคะก็เพราะว่าเมนูหน้าแรกเนี่ยก็จะเจอคำแนะนำก่อนที่จะสั่งอาหารที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อา ใช่
ซึ่งก็คือการดูราคาอาหารโดยจะมีแม่สูตรคูณแม่12ให้ทุกท่านได้ทดสอบความจำด้านคณิตศาสตร์กันก่อน
ครับ
นะคะเขาบอกว่าราคาอาหารแต่ละอย่างจะใช้คำว่าโหลอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเช่นหมูร้อยตอกราคา5โหลกี่บาท
เขาบอกว่าเท่าไรนะ 60 บาท
60 บาท 92คูณ5 60 นะคะคิดกัน
อ๋อก็ต้องมีการคิดเลขไปด้วย
ใช่แล้วน้ำเปล่าราคา1โหลเท่ากับ
กี่บาทอะ
12 บาทไง
12 โอ้โฮ
ถูกต้องแล้วนะคะ
สมองไปหมดแล้วเนี่ยเออ
<laughs> นี่แหละถ้าใครไปทานร้านอาหารร้านนี้ก็จะได้ทบทวนความจำด้านคณิตศาสตร์กันด้วยที่สำคัญหากลูกค้าคนไหนนะคะสามารถท่องแม่สูตรคูณแม่12ตามสโลแกนครบโหลได้
ครับ อา
ไม่มีติดขัดจะได้รับส่วนลดทันที 10% ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
อา อะไรอีกครับ
แถมผลไม้ทานเล่นกันกลับบ้านไปฟรีๆด้วย
โอ้โฮ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าช่วงนี้นะครับ ท่านที่มาทานสามารถท่องสูตรคูณแม่ 12 ได้ครับทางร้านจะ ลดราคาอาหาร 10% เลยครับ น้องแซม
ครับผม
ท่องสูตรคูณแม่ 12 ให้พี่ฟังหน่อยสิ
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9เป็น108 12 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144ถ้าท่องไม่ติดขัดอย่างผมรับไปเลยครับ 10%
ครับ 10%
ถ้าใครจะคิดไปรับประทานร้านนี้ค่ะขับรถไปท่องสูตรคูณไปด้วยนะคะ
หรือไม่ก็ถ้าที่บ้านมีลูกมีหลานกำลังเรียนอยู่
จะได้ไม่ติดขัด เอามาเลย
ในช่วงเวลาที่กำลัง
เอามาด้วยเลย
ท่องแม่สูตรคูณพาไปด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าผ่านมายังจังหวัดชัยนาท
<laughs> ครับ
แวะเวียนมาสัมผัสร้านอาหารไอเดียเก๋ร้านนี้ได้ทุกวันเลยนะคะคำแนะนำควรท่องสูตรคูณให้แม่นแล้วไปรับส่วนลดพร้อมๆกันเลย
11 100 3 2 12
12 1 12 12 2 24 12 3 3ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ที่ท่องนี่เพราะหิวหรือว่าอะไร
เพราะอยากได้ส่วนลด <laughs> เป็นคนงก <laughs> ใช่ฝึกท่องก่อนท่องให้คล่องแล้วก็ไปลองรับประทานอาหารกันดูรสชาติดีด้วยนะคะ
<chuckles> อยากได้ส่วนลด งกใช่ไหม ผมว่าอร่อยแล้วก็น่าไปลองเลยนะ
ใช่แล้ว
ยังอยู่ที่เรื่องราวของอาหารการกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่ย่างที่มันหมุนติ้ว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 
ค่ะ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบอ้าวมันจะถูกไม้เสียบอ้าว
มันจะถูกไม้เสียบ เดี๋ยวไปซื้อเวลาเราไปเต้นต่อนะ
<laughs> จ้ะ
<chuckles> ยังมีอีกหลายรายการ
มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ยังมีอีกหลายข่าวเอ้าช่วงนี้ไปดูไก่หมุนยะลาครับเขาว่ากันว่าขายดีมากในช่วงของเดือนรอมฎอน
อุ้ยหมุนติ้วติ้วเลย
ใช่นี่แหละที่เห็นอยู่ คุณผู้ชมอยากให้ได้กลิ่นเหลือเกินมันหอมมากๆผู้สื่อข่าวเขารายงาน
คุณได้กลิ่นเหรอคะ อ๋อ
มาเขาบอกว่ามันกลิ่นหอมรันจวนใจ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือไก่ย่างหอมๆที่บอกเมื่อสักครู่หมุนย่างไฟอยู่บริเวณริมถนนภายในตลาดเมืองใหม่ในเขตเทศบาลนครยะลานะมันน่ากินมากเลยทีเดียว
โอ้โหน้ำลายไหล
สีนี่เหลืองกรอบเลยทีเดียวนะ เรื่องนี้ครับนางนูรดียานามูละ แม่ค้าขายไก่หมุนย่างยะลาก็บอกว่าการขายไก่หมุนย่างเนี่ยนะ เป็นอาชีพดั้งเดิมที่พ่อแม่ได้ประกอบอาชีพนี้มาเป็นเวลานานกว่า 20 ปีละซึ่งตอนนี้เนี่ยแม่อายุมากเลยรับช่วงต่อแทน
ค่ะ
ปกติในแต่ละวันขายได้ประมาณ 40-50 ตัวยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงการละศีลอด
ค่ะ
ในช่วงเดือนรอมฎอนจะมีผู้มาซื้อเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวคือวันละ 70-80 ตัวเลยทีเดียวนะน้องใบตองนะ
โอ้โฮ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนครับจะเพิ่มจำนวนมากถึง200 ตัวต่อวัน ทำขายทันไหมเนี่ย
ขายดีมาก อ๋อหมุนกันติ้วติ้วเวียนหัวเลยคุณไก่เนี่ย
<laughs> ดมจะดมกันให้วุ่นเลยล่ะ
<chuckles>
โดยส่วนใหญ่ครับชาวบ้านจะนิยมมาซื้อในจำนวนหลายๆตัวนะเพื่อไปมอบให้กับมัสยิดนั่นเองในการบริการการละศีลอดให้กับบุคคลทั่วไป
อืมค่ะ
สำหรับราคาขายนั้นหากซื้อเป็นรายตัวนะจะตกอยู่ที่ตัวละ170 บาทแต่ถ้ามาซื้อคราวละหลายตัวเลยเขาจะขายลดให้นะ
ค่ะ
ราคาตัวละ150 บาทไม่เชื่อไปลองฟังดู
อ๋อ
ช่วงเดือนนี้ก็ขายดีเหมือนกันเพราะว่าคนเยอะหน่อย แล้วก็ส่วนมากเขาจะซื้อแบบหลายๆตัวช่วงเดือนรอมฎอนนี้วันหนึ่งก็ประมาณ70ตัว80ตัวได้วันหนึ่งราคา170 บาทแต่ว่าถ้าเอาหลายตัวขึ้นไปนั้นให้150 บาท
แถวนั้นไม่ได้มีร้านเดียว
ค่ะ
เขาว่ากันว่าสำหรับการวางขายไก่หมุนย่างของจังหวัดยะลานั้นจะมีแม่ค้ามาวางขายริมทางตลอดแนวทางเข้าตลาดเมืองใหม่ยะลานะไม่น้อยกว่า20เจ้าคุณผู้ชมครับไปเถอะเจอแน่นอน
โอ้โฮ ค่ะ
และจะมีอีกจุดหนึ่งคือริมถนนสายยะลาบ้านเนียงก็จะมีอีกประมาณ10กว่าเจ้าทั้ง2จุดในแต่ละวันแม่ค้าขายไก่หมุนย่างเนี่ยสามารถทำเงินได้ไม่น้อยกว่า 300,000 บาทเลยนะ
โอ๊ยตายแล้วคุณพระ
ไปเลิกอ่านข่าวไปขายไก่ย่างกัน
โอ้โฮ แค่ไก่ย่าง โอ๊ย
<laughs> เป็นยังไง
ตายแล้ว
แต่ต้องทำให้อร่อยนะไม่ใช่ไปหมุนติ้วๆแล้วไม่มีทรงไม่มีสูตร
รายได้ดีมากใช่ๆเพราะว่าแต่ละร้านนี้ก็อร่อยนะคะมีทีเด็ดแน่นอนอะยังมีอีกเรื่องหนึ่งทานอาหารคาวไปแล้วนะคะมาตบขนมหวานกันบ้างดีกว่ารู้จักขนมที่เรียกกันว่าอาโปร่งไหม
ครับ ครับไม่รู้จักอะ
แน่นอนว่าไม่รู้จักแน่นอนเพราะว่าอันนี้ค่ะแรงงานชาวพม่านะคะเขาเป็นคน
<chuckles> ครับ อ๋อ
นำมาจากจังหวัดประเทศเขาเองเลยเพื่อมาทำขายในประเทศไทยนี่แหละค่ะที่จังหวัดระนองหน้าตาจะเป็นยังไงมีวิธีการทำยังไง
อืม อยากกินซะแล้ว
ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันเป็นยังไงอะน้องใบตอง
นี่แหละค่ะเดี๋ยวดูนะคะเห็นกระทะไหม
อ๋อเห็นสิ
นี่แหละมีกระทะมีเตาถ่านกระทะใบบัวหม้อดินเผาต่างๆนะคะ
ครับ
นางมะโชค่ะอายุ52ปีแรงงานชาวพม่านะคะกำลังนั่งทำขนมที่มีรูปร่างแปลกตาอีกทั้งยังใช้อุปกรณ์และวิธีการทำแบบโบราณในเขตเทศบาลเมืองระนองนั่นเองนะคะ
อืม โอ้โฮไม่จะได้ใช้เตาแก๊สนะ
นางมะโชเขาเล่าให้ฟังไม่ใช้เตาถ่านแบบโบราณเลยว่ามาทำงานกับครอบครัวทั้งสามีลูกชายลูกสาวอยู่ในจังหวัดระนองมากว่า10ปีแล้วค่ะ
เออ ครับ
เดิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดย่างกุ้งนะคะครอบครัวก็ทำขนมขายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเมื่อมาทำงานที่นี่ก็ขนอุปกรณ์การทำขนมติดตัวมาด้วยทั้งกระทะแบกระทะใบบัวเป็นต้นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ ครับ
ส่วนขนมที่ทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าขนมอาโปร่งพม่าเป็นขนมที่ชาวพม่ากินเล่นหรือกินกับน้ำชาในช่วงเช้านั่นเองแล้วก็จะนิยมกินกันมากในช่วงหน้าฝนค่ะเพราะว่ามีอากาศเย็นเนื่องจากเป็นขนมที่ต้องปรุงเสร็จจากเตาแล้วกินทันทีทั้งร้อนนะ
เออ ครับ ร้อนๆไง เออ
นุ่มกรอบหวานมัน
โอ้โฮ
ทำขายราคาเพียงชิ้นละ5บาทเท่านั้น
ถูกมาก
แต่ถ้าซื้อ3ชิ้น
อา
ราคาขาย10บาทค่ะ
แหมโพรโมชันดีอีกต่างหาก
เหมือนซื้อ2 แถม1เลยทีเดียวนะคะ
<chuckles>
รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทต่อวันแต่ว่าก็เป็นอาชีพเสริมเฉยๆนะคะเพราะว่าเขาใช้พื้นที่หน้าร้านของเท่าแก่เนี่ยขายเฉพาะในช่วงเช้า
ครับ
ก่อนที่เถ้าแก่จะเปิดร้านจำหน่ายสินค้าช่วงสายถึงทำงานต่อ
โอ้โฮขยันจริงๆ
ขยันมากเป็นอาชีพเสริมนะคะนอกจากขนมอาโปร่งที่เป็นรูปแบบถ้วยแล้วนางมะโชยังได้ทำอาโปร่งแบบคล้ายๆกับเครปของเมืองไทยด้วย
อา อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะมีลูกค้ามายืนรอซื้อกันเป็นจำนวนมากเลยโดยเฉพาะแรงงานชาวพม่าเนื่องจากว่าเป็นขนมโบราณของพม่าที่หาทานได้ยาก
คือโอ้โฮเห็นแล้วน่าทานมาก
คล้ายๆเครปคล้ายๆโตเกียว
ไอ้เนี่ยที่เห็นอยู่คล้ายๆเครปแต่อันสุดท้ายนี่เหมือนขนมครก
คล้ายๆขนมเบื้อง อันนี้เป็นแบบถ้วยอันนี้เป็นแบบอาโปร่งแบบถ้วย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นแบนๆก็จะเหมือนขนมเบื้องเหมือนเครปนี่แหละโอ้รสชาติก็
เครป อืม ก็น่ากินทั้งสองแบบแหละ
น่าจะไปลองกันดูเนาะ
<laughs> และที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมไปลองแต่ก็ไปลองไกลหน่อย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปถึงเชียงใหม่คุณผู้ชมเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูในช่วงของตลอนกินไปรู้จักกับก๋วยเตี๋ยวที่ว่ากันว่าอร่อยหลุดโลก
วันนี้ยังไงคะ หลุดโลกกันไปเลยโอ้โห
โอ้โฮธรรมดาเขาบอกว่าโลกไม่จำ
อ้าวต้องหลุดโลก
<laughs> ใช่
ถึงจะจำ
แหมไม่รู้มันจะน่าจำอะไรขนาดไหนไปติดตามกับคุณสิริวัลเรนุมาศในช่วงของตลอดกินกันเลยครับ
ตบมือตบมือ
ว้าว
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาแต่นาย เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย ล้วนสปามากมี
ล้วนสปามากมี
ดังฮือดีเนอ
ฟังฮือดีเนอะ ไม่อยาก
อย่าเพ้อ มากกืนน้ำลาย
ตลอดกินกับซินีวันวันนี้ เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ขอบอกว่าเหมาะแตะเหมาะว่าสุดยอด
เชียงใหม่มีของดี คนใต้บอกร่อยจังฮู
โอ้โหคนใต้มากินยังบอกร่อยเลย
มาเชียงใหม่ตลอนกิน กินทั้งเมืองเชียงใหม่
หมดเชียงใหม่อะไรอร่อยตลอนกินหมด
อะไรแซ่บหลาย
อีสานหรือเปล่าเนี่ย
คนเชียงใหม่น่ากิน
โอ้ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนจากคนเชียงใหม่เป็นของเชียงใหม่ดีกว่า
ของเชียงใหม่
น่ากิน ตลอนกินทั่วเชียงใหม่
ตลอนกิน
อ้าวรู้สึกตบมือ
เชียงให ม่มีแต่ของอร่อยไม่แพ้ที่ไหนใครชอบกินเส้นตามซินีวันมา ที่ถนนสิริมังคลาจารย์ซอย 13 เข้าซอยมาไม่เกิน 100 เมตรร้านอยู่ขวามือเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีฟังชื่อร้านกันชัดๆร้านก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกก๋วยเตี๋ยวหลุดโลก
ธรรมดาโลกไม่จำ
แค่เอ่ยชื่อพร้อมสโลแกนว่าก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกธรรมดาโลกไม่จำใครได้ยินมีเหลียวหลังเชื่อสิ
ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกเนี่ยจริงๆคือตอนที่คิดชื่อนะครับ ตอนที่ทำก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ยังไม่มีชื่อร้าน ก็กำลังคิดชื่อกันอยู่ว่าอยากจะได้ชื่ออะไรที่มันฟังแล้วสะดุดหู ปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยวไปให้แม่ชิม แล้วแม่ก็ถามแม่ว่าแม่ก๋วยเตี๋ยวเป็นไงมั่งแม่ก็บอกว่าอร่อยหลุดโลกไปเลยผมก็เลยเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวชื่ออร่อยหลุดโลกก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกมันฟังดูแล้วมัน ได้เลยก็เลยได้ชื่อนี้มา
อร่อยหลุดโลกไปเลย สุดยอดหลุดโลกไปเลยอร่อยหลุดโลกไปเลยเย้ เอาชื่อนี้เลยหลุดโลก
ดิมฤทธิรงค์เจ้าของร้านหนุ่มที่หลงไหลในรสชาติของก๋วยเตี๋ยวต้มยำตั้งแต่เด็กส่วนแฟนสาวกิฟสุพรรษาสาวเหนือผู้ชื่นชอบแกงฮังเลอาหารพื้นถิ่นภาคเหนือเป็นชีวิตจิตใจ จึงนำความชอบของคนทั้งคู่ระหว่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำแกงฮังเล ประสานความลงตัวจนกลายเป็นจุดขายของร้านพร้อมรับรองลูกค้าที่ชื่นชอบอาหารเหนืออย่างบะหมี่แกงฮังเลรสเครื่องเทศแบบเหนือแต๊ะสนนราคาชามละ 60 บาทรับประกันว่าเหมาะแตะเหมาะว่าสุดยอดค่ะส่วนอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องสั่งคือก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกจัดให้แบบไม่มีกั๊กคุ้มค่าคุ้มราคาชามละ 150 บาท
ที่ร้านจะแนะนำเป็นต้มยำน้ำข้นค่ะ ที่ร้านเนี่ยสามารถเลือกได้3น้ำต้มยำน้ำข้นต้มยำน้ำใสแล้วก็น้ำใสค่ะ แต่ว่าถ้ากิฟแนะนำกิฟจะแนะนำน้ำข้น แล้วก็ส่วนเรื่องท็อปปิ้งอะค่ะ ก็จะแล้วแต่ลูกค้าชอบ บางคนอาจจะชอบซีฟู้ดอาจจะชอบหมู ถ้าหมูก็จะเป็นทงคัตสึแล้วก็ถ้าเป็นซีฟู้ดเนี่ยกิฟจะแนะนำเป็นหลุดโลกค่ะ เพราะหลุดโลกเนี่ยจะรวมทุกอย่างค่ะแบบ มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีกุ้งแม่น้ำมีรวมซีฟู้ดรวมหมูไข่คือจัดเต็มอะค่ะ คือเต็มมาก
ถ้ายังหลุดโลกไม่พอซินิวันขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลากระป๋อง ซุปกระดูกต้มยำ หากยังไม่อิ่มจัดก๋วยเตี๋ยวหมูทงคัตสึอีกหนึ่งชามค่ะ ความอร่อยไม่เคยหลุดไปจากชามจริงหรือไม่ เดี๋ยวจะต้องชิมค่ะ เด้งดึงเด้งดึงในปาก หมูเน้นๆ
ว้าว
นี่แค่ตัวอย่างนะคะ ซึ่งทางร้านยังมีอีกหลายเมนูจี๊ดจ๊าดที่จะทำให้คุณหลุดโลกจนต้องพูดว่าเหมาะแตะเหมาะว่า สุดยอดค่ะ เพราะถ้าไม่เจ๋งจริง คงขายไม่ได้ถึงวันละ 500 ชาม และคงไม่มีลูกค้ามานั่งรอคิวยาวแบบนี้หรอกค่ะ
ขากหมอกเลี้ยวไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
หนูสั่งก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกมาค่ะรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะสั่ง หลุดโลกน้ำข้นมาค่ะ ก็แบบของก็แบบอร่อยมากสดมากเลยเป็นของทะเลที่สดนะคะสมกับราคามากเลยไม่ต้องปรุงอะค่ะหลุดโลกไปเลยสมกับชื่อเลยค่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยกว่าทั่วไปอ่ะ นี่ผมนั่งเครื่องมากินจากกรุงเทพนะพี่
แถวบ้านเรียกว่าหลุดโลกหลุดโลกหลุดโลก
กว่าที่ผมจะมีวันนี้ได้นะครับก็ต้อง แลกกับอะไรมาหลายๆอย่างต้องใช้ความพยายามและความอดทนเป็นอย่างสูงเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ความผิดหวัง แล้วก็ถ้าคิดอะไรแบบธรรมดาโลกก็จะไม่จำครับ Yes.
มาเจียงใหม่แล้วมาอู้กำเมืองเป็นไปบ่ได้นะเจ้าภาษากำเมืองหน้าฮูวันนี้ขอเสนอกำว่า
เหมาะแต่เหมาะว่า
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 เหมาะแต่เหมาะว่าแปลว่าสุดยอด
ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกธรรมดาโลกไม่จำเหมาะแตะเหมาะว่าสุดยอดจริงหรือโม้ต้องแวะมาชิมกันให้ได้นะคะ ไม่ต้องรอด ไม่ต้องเยอะเชื่อเหอะของดีมีอยู่จริง เฮ้ เชียงใหม่ ซินิวันเรนุมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เห็นแล้ว
แต่ละเมนู
ต้องบอกว่าอะไรนะ
น้ำลายไหลจริงๆเหมาะแต่เหมาะว่า
แปลว่า
สุดยอดโอ้โหเขาบอกว่าอะไรที่มันธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำเพราะฉะนั้นต้องหลุดโลก
<chuckles> อื้อฮือ โอ้โฮ
<laughs>
อย่างเงี้ยน่าจำ <chuckles>
ค่ะเรียกน้ำย่อยกันมาพอสมควรแล้วนะคะช่วงหน้าดีกว่าไปไหนกันดี
ครับ พักกันก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาว่ากันว่ามีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ